ค่ะสำหรับโครงการของพวกหนูนะคะ ก็จะเป็นชื่อโครงการเด็กสานไผ่เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างเด็กและผู้ใหญ่ของคนในชุมชนตำบลโพกระสังค่ะ จุดประสงค์หลักของโครงการนี้จะเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ จุดประสงค์รองลงมาก็คือเยาวชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมจะได้เรียนรู้การสานไผ่แล้วก็นำไปประกอบอาชีพเสริมได้ค่ะ ส่วนสื่อกลางระหว่างการทำให้ประสบความสำเร็จก็คือการนำเอาไผ่มาสานค่ะ เพื่อให้เป็นตะกร้า แล้วก็สิ่งต่างๆที่ทำสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ
กระบวนการก็คืออันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเลือกไผ่ก่อนค่ะ แล้วก็ดูว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยมีไผ่ตรงไหนบ้าง แล้วเราก็นี่นะคะ ตรงนี้เป็นในหมู่บ้านเราค่ะ เราก็มาเลือกไผ่เราจะใช้ไผ่ที่มัน แบบแก่ประมาณนี้อะค่ะ ตัดเราเลือกไผ่แล้วเราก็ตัดต้นไผ่แล้วก็เอาไปเหลาแล้วก็ใช้สานต่อไปอะค่ะ ก็หนูคิดว่ามันสนุกนะคะ แล้วแบบมันเหมือนได้ได้แบบเราได้ฝึกตัวเองได้ฝึกทักษะอะไรต่างๆเนี่ยแบบแต่ก่อนหนูไม่รู้เลยว่าเราตัดไม้ไผ่มันต้องใช้อะไรต้องทำอะไรบ้างค่ะ ก็คือได้มาเรียนรู้การจักสานได้แบบได้รู้พื้นที่ต่างๆของชุมชนเราได้รู้ว่านี่หนูไม่เคยรู้เลยค่ะว่าตรงนี้มีไม้ไผ่ทั้งๆที่อยู่ตั้งนานก็คือมาเห็นค่ะ ก็นั่นเลยค่ะ ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
ได้เยอะเลยค่ะ กล้าพูด กล้าแสดง แล้วก็เป็นผู้นำ แล้วก็ แบบ ความรู้เกี่ยวกับอันนี้ที่เราไม่เคยมีมาก่อน เราไม่เคยรู้มาก่อน เขาก็น่าจะดีใจกับพวกหนูแหละค่ะที่ว่ามีเด็กเยาวชนมาทำงานในหมู่บ้าน แบบจะได้เข้าหากันได้ระหว่างผู้ใหญ่กับเด็ก แบบรุ่นพี่รุ่นนี้จะไม่อยู่แล้วจะต่างคนต่างไปเรียนใช่ไหมคะ อยากให้น้องๆในชุมชนนะคะช่วยอนุรักษ์ งานที่เราทำให้ดีกัน
มันก็จะต้องสืบต่อไปเรื่อยๆ ต้องทำตามวัฒนธรรมของชุมชน ด้วยความรู้ กับ คุณปู่ย่าตายาย รู้สึกดีใจ ตรงที่ สานแล้วก็ต้องสืบทอดต่อถ้าแต่ถ้าเราแก่ไปเราก็ต้องสืบทอดต่อเด็กๆรุ่นต่อไป
ตารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเห็นพวกหนูมาจัดกิจกรรมแบบนี้ เกี่ยวกับชุมชน
สนุกมากดีที่สุดเลยได้เห็นจังซี่มันทำดีอยู่
โอ้ยก็ดีใจเนาะไว้ให้เยาวชนฮู้ ฮู้ว่าวัฒนธรรม แต่พ่อแต่แม่สืบทอดมาให้ลูกให้หลานเฮ็ด ถือว่าตั้งใจดี เยาวชนว่าตั้งใจดีเฮ็ดเวลามันเฮ็ดอิหยังก็มันชวนคนเฒ่ามาเฮ็ด คือว่ามันอยากฮู้การเฮ็ดคือว่าการเผานี่ก็เฮ็ดไม้กวาดมันก็อยากฮู้มันเลยมาทดลองมาเฮ็ดก็ได้สอนให้มันฮู้ว่าเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้
ก็ได้ประชาสัมพันธ์ออกไปว่าอันให้มาอันเบิ่งที่เด็กน้อยมีกิจกรรมตัวนี้ ในความรู้สึกก็ดีกว่าที่เขาอันอยู่กับอบายมุขอย่างอื่น เกี่ยวกับอันยาเสพติดกันเกิดเขามาอยู่จังซี่ปุ๊บมันสิปลอดตัวนั้นก็พวกเขาก็จะได้สืบทอดตัวนี้เดี๋ยวออกไปได้สื่อสารออกไปเฮ็ดเพราะไงอันพวกนี้ที่มาฝึกสอนให้ปั๊บเกิดเราดีอันลมหายตายไป มันก็สิได้สูญไปนำคันเกิดเด็กน้อยเขาบ่มาอันยึดตัวนี้ไว้ครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีอันอีกเรื่องหนึ่ง